สวัสดีครับ ผมเด็กชายยา Suttikulbutr นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการทำอาหารนะครับ โดยใช้พืชผักที่เราปลูกมาใช้นะครับ โดยพืชผักที่เราปลูกมาก็คือต้นอ่อนทานตะวัน เราจะเอามาตกแต่งจานนะครับ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือสเต็กเนื้อหมูนะครับ ขั้นตอนแรกให้เอาเนื้อหมูลงกระทะนะครับ หมักตามใจชอบเลยนะครับ จะเอารสอะไรก็ได้นะครับ เราจะเอาหมูลงกระทะนะครับ ก็เอาใบโรสแมรี่มาไว้หนึ่งใบนะครับ เพื่อให้เพิ่มกลิ่นหอม จากนั้นทิ้งไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเอามาจัดจานเลยนะครับ ไปนะครับเราก็จะแต่งจานนะครับ โดยใช้ผักที่เราปลูกนะครับ เพื่อให้เพิ่มโภชนาการทางอาหารนะครับ อย่างแรกนะครับเราจะใช้กรีนโอ๊กนะครับในการตกแต่งจานนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เมล็ดต้นอ่อนทานตะวันในการ ตกแต่งนะครับ ซึ่งเป็นที่เราปลูกเองทั้งนั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูที่เราใช้ผักที่เราปลูกเองนะครับ ก็ กลิ่นหอมใช้ได้เลยนะครับดมตอนนี้ก็แบบอยากกินแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ